สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผม คลิปนี้ก็ ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม อ่า จอดรอ ไม่ได้ไม่ได้รอนะครับลงเสร็จพอดีก็เก็บผ้าปูพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการรอที่จะลงต่อไปนะครับนี่คิวต่อไปก็เข้ามารอแล้วพ่อพ่อพ่อ พ่อพ่อ นี่ครับผมคันต่อไปครับ นี่ก็มีของพี่ทองแดงด้วยนะครับรถกู้สกุลนะครับเป็นเครื่อง รถหัวน้อยนะครับ ตัวเล็กสเปคเทพอาจารย์นะครับเอาไม่ตู่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับของก๊อตก็เข้ามาแล้วครับนี่ อ่าผู้รับเหมารายใหญ่ก็เตรียมตัวมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับมืดจิ้มครึมแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นรถก่อนเพิ่นนี่ให้ <laughs> อย่าน้ำฝนตกหรอกก่อนเด้ออย่าเผือเด้อ เนี่ยมาแล้วเนี่ย เนี่ยครับมืดเลย นะครับมืดแล้วมืดแล้วนะครับ ก่อนเด้ออย่าเผือเด้อ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยลงแล้วเบิด ผมว่าพอแล้วเบิดดอก อ่าตกแท้ๆ ว่า ระวังเด้อระวังเด้อ <laughs> เสร็จแล้วสบายใจ <laughs> นี่แล้วหันใจว่าทั่วท้อง นะครับป่ะเราออกเดินทางกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม อ่า มีใบผ่านมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เลี้ยวไปเนี่ย <laughs> นี่ได้เขาออกก่อนเนี่ยเงินไหล ตกลงจะให้ออกฝั่งไหนเนี่ย ปิดปิดแจงไปก่อนพอดี ออกช่องไหนได้เนี่ยเนาะแบบ ออกได้วะ ผมเคยออกย้อนสอนออกไปนะครับโดนด่านะครับ <laughs> ถึงให้เลยนะครับเป็นมวยออก น่าจะออกต่อๆกันไปอย่างนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเขาถ่ายมันบ่เพียงดอก แต่ถ้าเป็นประตู ประตูประตูสองประตูสามเนี่ยเขาจะให้ไปตัวทีบเลยนะครับประตูสามบอก นั่นน่ะแทรกออกไปเลยนะครับออกได้ว่าให้มาติดกัน แต่ตรงนี้น่าจะได้ต้องได้รอนะครับท่านผู้ชม ต้องรอเขาตรวจตู้นะครับน่าจะให้ออกไปรถห้ามรถทุกชนิด ห้ามจอดรถทุกชนิด น่าจะให้ออกไปรถ ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับก็คือวิ่งผ่านเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไม่ไม่ได้มารอรถตู้นะ ไม่ต้องไปรอตรวจรออะไรนะครับเพราะว่าผม ซื้อ ซื้ออ่าอะไรเขาเรียกอะไรซื้อใบผ่านเรียบร้อยนะครับ สินค้าผมก็ลงเรียบร้อยนะครับมาโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ กี่ดื้อเลยวะไอ้ตู่ถอยด้วย ไปแล้วครับคันหนึ่ง คันต่อไปก็ไปตรวจอีกที่บ้านเนี่ย ตรวจว่ารถเป้าตัวนั้นไหม เนี่ยไหนวะ พี่ออกออกทางนี้ได้ไหมครับ มามาส่งแป้งเมื่อกี้นะครับ อ๋อครับ ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาถอย อ่านะครับ เพราะว่าผมผมเคยย้อนสอนออกแล้วนะครับมันเราต้องถามเจ้าหน้าที่เขาก่อน ผมเคยย้อนสอนออกไปทีหนึ่งโดนล่อพ่อให้ เขาบอกย้อนสอนไม่ได้นะครับ ผมเคยเห็นประตูอื่นเขาออกได้เนาะผมก็ออกเลยเหรอ พวกเจ้าก็รู้อยู่ว่าข่อยมักง่ายที่สุดแล้ว ความขี้ข้านยังไงเราสบายยังไงเขาสบายว่าจัด <laughs> นี่ครับ เราจะมาจอดเราไม่ได้มีส่วนอะไรกับเขาเนาะ ผมก็เลยไม่กล้าออกไปเด้เมื่อกี้เด้ แต่ว่าผมถามไว้อะดีแล้วนะครับแมนบอก ขอบคุณครับ อ่าเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่คนละฝั่งกับประตูสองประตูสามนะ เอาเจ้าเดาดูว่าข่อยอยู่ประตูไหนเอออ๋อลูกนี้อ๋อโอ้ยโอ้ยหิวข้าว โอ้ยหิวข้าว เขาว่าท่านได้กินเดี๋ยวพี่น้อง พอกินออกไปเลย นะครับ ไปกินโรงงานอ่าไม่รู้ว่าอะไรไปใส่อย่างด้วยกันนะ ไปกินหม่องขึ้นคลองกันละ ฝนตกก็นึกว่าจะไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชม แต่ก็โอ้ได้ลงอยู่ครับเป็นยังดวงอยู่ ดวงดีอยู่ครับ ไอ้ตู่ก็ย่วงหลังนะครับ ต้องเสร็จไล่ๆกัน ของเราเก็บผ้าสองคนเนาะของผมเก็บผู้เดียวเนาะ ของผมทำคนเดียวไหม มันก็เลยซ่านะครับ นี่จะเป็นประตูหกนะครับท่านผู้ชม ประตูหกก็ น่าจะมาแบบ มาส่งตู้อย่างเดียว เสียสุริยาอยู่ทางไหนเนาะเนี่ย <laughs> ไม่เห็นกันจ้าเถียกับเราอะไร นี่ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปประตูเกียรตินะครับไปไกลอยู่ นะครับผมเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาขึ้นสะพานลอยไปเลยครับก็เลียบทางด่วนนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นทางด่วนนะ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ เป็นทางด่วนเลี้ยวลงไปก็จะเห็นเป็นลานตู้เลยนะครับท่านผู้ชมอย่าเปิดกระจกให้ดูด้วย ลานตู้นะครับ อันนี้จะเป็นประประตูที่อ่าติดกับ ทางด่วนก็ประตูหกกับประตูสามนะครับ ตรงข้ามกัน นี่ครับก็กั้นกลางก็เป็นทางรถไฟทางรถไฟก็ ส่งแหลมนะครับ วิ่งแหลมฉบังนะครับ บรรจุตู้ยกขึ้นพุ่นประตูสามเห็นปะ ตู้ยกตู้ยกขึ้นประตูสาม ประตูสาม รถจะมารอลงของนะครับนี่ก็จะเป็นตู้เย็นที่เขาเอามาตั้งไว้นะครับนี่น่าจะเป็นลานจอด เนี่ย นี่จะเป็นลานจอดลาน เอ่อของรถคันนี้เขาเจ้าล่ะ ติดแล้วครับพี่น้องบาทเนี่ย เมื่อเช้า เมื่อเช้านึกว่าสิบ่ได้ลงของนะผมบอกเสือ ตายกูคืออยากเมียบ้านแท้แต่นี้ อยากกลับบ้านแล้วครับพี่น้องว่างั้นนะ นี่ครับรถติดแล้วครับ ที่เห็นอยู่ซ้ำนี่แหละเนี่ยสถานีบรรจุ อ่าบรรจุและแยกสินค้ากล่อง ไอ ซี ดี ลาดกระบัง การรถไฟแห่งประเทศไทย อืม ซื้อเต็มเต็มมันนะครับ รถติดแล้วพี่น้องบ่เห็นหยังดอกมันนะ นะครับก็จะเห็นแต่ดากรถคันนี้แหละเห็นแต่อ่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา <laughs> นะครับเห็นแต่ป้ายทะเบียนเขาแหละคันข้างหลังก็จะเห็นตั้งแต่กาฬสินธุ์ <laughs> นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง